ช่างเป็นพลังที่ยอดเยี่ยม พลังนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่จริงนะเทพหกแขนของปรมาจารย์หลัวไม่สามารถเทียบได้กับอาวุธเวทมนต์ร้อยตาที่กูซวนเฉินใช้ ยิ่งไปกว่านั้นกูซวนเฉินยังไม่ได้ใช้พลังดวงดาวของเขาเลย เป็นไปได้ไหมที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของศาลาเทียนหยวนหมดลงแล้ว หลัวซวงเจียง ข้าจะมอบความตายให้เจ้าตอนนี้ ฮ่าฮ่าข้าเกรงว่ายังเร็วเกินไปที่จะตัดสินผลลัพธ์ตอนนี้ เอ๋นั่นมันป้ายคำสั่งปกป้องนิกาย วันนี้ไม่มีใครรอดจากความตายไปได้ทั้งนั้น แย่แล้วตั้งค่ายกลป้องกันด่วน เพื่อที่จะฆ่าเจ้าหลัวซวงเจียงจึงใช้คำสั่งของปรมาจารย์แห่งตำหนักจริงๆ เจ้าต้องรู้ว่าเมื่อคำสั่งของเจ้าศาลาเปิดใช้งานมันจะทำลายโลกและทำลายทุกคนยกเว้นผู้ถือคำสั่ง เจ้าหนูเทคนิคกลายพันธุ์ของเจ้าอาจต้านทานรูปแบบป้องกันนี้ได้ อย่างไรก็ตามศาลาเทียนหยวนทั้งหมดกำลังแตกสลายในขณะนี้ทันทีที่ดำเนินการทุกคนจะถูกดูดกลืน แล้วไง โกซวนเฉินตายไปซะ อาเจ้าศาลาท่านทำไมท่านทำแบบนี้ หลัวสวงเจียงเจ้ามันบ้าไปแล้วเจ้าไม่ต้องการศาลาเทียนหยวนของเจ้าเองด้วยซ้ำไม่สำคัญว่าข้าจะทำลายศาลาเทียนหยวนหรือไม่ในอนาคตซงโจทั้งหมดนี้จะเป็นของข้า หลัวสวงเจียงเจ้าไม่สนใจศีลธรรมจริงๆและต้องการฆ่าพวกเราทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเพิ่งใช้รูปแบบการป้องกันนิกายโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมแล้วพวกเจ้าจะทำอะไรได้เมื่อพวกเจ้าตายไปหมดแล้วใครในซงโจจะกล้าพูดอะไรเกี่ยวกับข้าบ้างวันนี้ข้าจะปกครองซงโจทั้งหมด ศาลาเทียนหยวนคอยปราบปรามพวกเรามาโดยตลอดไม่ใช่เพราะกองกำลังหลักในซงโจไม่สามารถต่อสู้ได้ตอนนี้เป็นเวลาแห่งชีวิตและความตายเป็นไปได้ไหมที่พวกเจ้าจะยอมรับชะตากรรมแบบนี้ พวกเจ้ายังมัวทำอะไรอยู่คำพูดของอาจารย์หลิวมีเหตุผลทุกคนช่วยกัน เร็วเข้า เอ๋ซือเหยาเจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยอาจารย์และคนอื่นๆถูกกักขังเพราะพวกเขาไม่เต็มใจที่จะทำตามแผนของเจ้าศาลาเพื่อรวมซงโจทั้งหมดเข้าด้วยกันเมื่อข้าพบพวกเขาพวกเขาเพิ่งทะลวงผ่านค่ายกลกักขัง เมื่อกี้ข้าเห็นศาลาเทียนหยวนกำลังสั่นไหว เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติข้าจึงนำเสี่ยวเสวี่ยมาช่วย อืม หลัวซวงเจียงสังหารกลุ่มศาลาเทียนหยวนและซงโจทั้งหมดด้วยความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของเขาเอง เขาจะมีโอกาสเป็นเจ้าศาลาเทียนหยวนอีกครั้งได้อย่างไร ฮ่าฮ่า เจ้าผู้เฒ่าผู้ดื้อรั้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้ว เจ้านิกายจีเทียน การใช้แผงกั้นนี้เพื่อต้านทานไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาระยะยาว ฮ่าฮ่าฮ่า กูซวนเฉิน เจ้ามีความสามารถไม่มากหรอ ถ้าทำได้ใช้พลังดวงดาวของเจ้ากลืนกินทุกคนที่นี่สิ ความตายใกล้เข้ามาแล้ว ฮ่าฮ่า ข้าเคยเห็นแสงดาบรูปมังกรของเจ้ามาก่อน ต้องการทำลายรูปแบบป้องกันของข้าด้วยสิ่งนี้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ลองดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเจ้าสิ เอ๋ ปะเป็นไปได้ไง ร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษมังกรในตำนาน ร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษมังกรปรากฏตัวแล้ว กูซวนเฉินปล่อยข้าไปเถอะ ตราบใดที่เจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะหยุด ข้าสามารถมอบตำแหน่งลอร์ดแห่งซงโจนี้ให้กับเจ้าได้ อ้า หลัวซวงเจียง เจ้าสมควรตาย ดูนั่นฟ้าร้องและทะเลเพลิงแตกเป็นประกายด้วยเกล็ดมังกร เยี่ยมมาก ค่ายกลป้องกันนิกายเริ่มสลายไปแล้ว มา รอดแล้ว กูซวนเฉินเป็นคนช่วยพวกเรา เจ้านิกายผู้ร้ายที่เหลือทั้งหมดของศาลาเทียนหยวนถูกจับกุมหมดแล้ว ดี นำมันขึ้นมา ขอรับ ท่านกู ข้าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นศัตรูของท่าน แต่ข้าถูกหลัวซวงเจียงบังคับ ยังไงก็ตาม ข้ารู้ว่าสมบัติของหลัวซวงเจียงซ่อนอยู่ที่ไหน และข้ายินดีที่จะแลกมันเพื่อชีวิตของข้า ส่วนคนอื่นๆ ข้าจะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของท่าน ท่านกู เจ้าหมายความว่าอย่างไร ท่านกู หากท่านสามารถไว้ชีวิตข้าได้ ข้ายินดีที่จะมอบเทคนิคของศาลาเทียนหยวนทั้งหมดที่ข้ารู้แก่ท่าน และท่านสามารถจัดการกับคนอื่นๆได้ ข้าก็เหมือนกัน ท่านกู ข้าต้องการเคารพท่านในฐานะเจ้าศาลาคนใหม่ของศาลาเทียนหยวน